ตอนนี้พ่อบ้านหาที่จอดรถนะคะ คือแบบรถเยอะมาก รถแบบเยอะมาก แทบจะไม่มีที่จอดรถด้วยนะคะ วนหลายรอบ
파파 파파
있어? 어. 오, 이거 먹고 싶 어.
달고나 그니까 내가 있 다 했잖아.
이거 하나 사.
와, 맛있겠다.
엄마?
이거 어떻게 해요? 예? 예.
2,000원?
2,000원씩만 사. 좀 이따 두 개 있어?
2,000원 주세요. ขนมนี่อร่อยมาก มาสิจิ
이거 언제 먹어봤는데 맛있었는데.
자, 뜨거.
몇 개야?
가자. 짠. เดี๋ยวมื้อหนึ่งก็มาเนาะ
응.
ใส่โกน่าเนาะ
아니, 아빠가 이거 장 다 보고 나서 아빠가 사.
มีไอ้นี่ขายด้วยนะมะพร้าวนะคะมะพร้าวแก่
사줄게 고모가. 저거 아마 사도 될 거야.
있어.
근데 뭐 말하는 거야? 그래서?
거기도 있어, 서주. <laughs> คนเยอะมาก ต้องรีบข้ามถนน 거기도 있어 อันนี้ก็จะเห็นไอ้นี่นะคะ เห็นอะไรนะ เห็นลูกโป่งใช่ปะคนละฮะนะ
아니면 그냥 가자, 커진 일로 와.
가자 이따가 거기도 있어.
일로 와.
응? 뭐 먹고 산 거 같아. 아, 음료수 같은데 아까? <laughs> 그거. <laughs> 맛있어? อร่อยนะอันเนี้ย ไปเข้าใจไป อาปาตาระ ตรงนี้เป็นร้านแบบนั่งกินนะคะ มีกุ้งสดๆด้วย
새우튀김이랑 사줄게.
ปลาแห้งนะคะ กุ้งแห้ง ปลาแห้ง <laughs> มันฮานาโจวินะ
엄청 맛있어, 준? 우와.
근데 이거 살짝
먹어봐.
누나가 엄청 맛있어. 엄마도
맛있어요, 그지? 맛있어요?
서준 배고파서 그런가, 배고파서. 일로 와, 새우튀김 사줄게.
นี่นะคะ เหมือนขนมครกบ้านเราอะแต่ว่าข้างในจะเป็นไส้ถั่วแดงนะคะ นุ่มๆ แป้งเขาหอมมาก ถั่วแดงแบบเข้มข้นนะคะ เขาก็아빠 가자. ว่าไงคะพี่น้าลำไหม
อะไรค่ะ
มันหนึ่งเขาซื้อแอมเนาะ
뭐?
갈 때도 사야지 하나.
네, 살까? 사람 없는 데서 사. 맛 다 똑같아.
อร่อยมากขนมนี้ใครเจอต้องซื้อนะคะ
어떤 거 먹을 거야? 이거 새우튀김 어떻게 해요?
11마리요.
얼마?
10,000원이에요.
오우,
ของทอดนะคะ이거뭐야? 오징어?
그런 거. 봐봐. 안 작은데? 안 작어, 신발.
맛있어? 강전? นิ่มอร่อยนะคะ เดี๋ยวค่ะกลับซื้ออีก 돈 줬어?
어?
돈 줬어?
뭐?
돈 줬어? <laughs>
오징어하고 새우. 그 따뜻한 거
뜨거워. <laughs> ร้อน อร่อยปะกุ้งทอดนะคะนี่ ซื้อแล้วก็นั่งกินได้
엄마 그늘에서
여기 앉아. 여기 따뜻해. 거기 추워. 냠냠 맛있어요.
엄마는
กุ้งทอด 먹어? 먼저 먹어.
근데 저기 다 10,000원이야.
<laughs> 맞아. นี่นะคะ
아빠,
응?
กุ้งทอด
다
โอแดด
저거 다 10,000원이야.
อืมเจม
애기 새우만 좀 줘봐요.
응?
애기 새우만 좀 잘라줘. 튀김 빼고.
뜨거워.
가기서 나 커피 한 잔만 해야겠다. 아메리카노.
냠냠. 냠냠. กินทุกอย่างลำแต่พี่นะแต่เซอูแต่
했으니까 많이 먹어야지.
อันนี้ชอบกินไอติมเนี่ย
일단 먹고 생각해. 가면서 또 먹을 게 있나? 유나 어디 갔어?
이렇게 해야지. 이렇게.
뭐?
<laughs>
가졌어?
아,
이따 가면서 먹자.
네. 잠깐만 여기다.
나 다른 거 먹으려고 그러는데.
먹어야 돼.
소베티 맛있다. 친구가 좋아하는 건데 내가 먹고 있네.
뭐?
친구가 좋아하는 거 하음이. 하음이가 제일 좋아하는 거.
จุ้ง กรอบ กุ้งก็จะเด้งๆนะคะ แป้งก็จะแบบกรอบๆ อร่อย จิ้มกับน้ำจิ้มไก่ ช่วย엄마가? 맛있지? 엄마가?
형님, 저 편의점 좀 바꿔드리려고 왔습니다.
네, 감사합니다.
일단 이거 혹시 얼마인지 물어봐 주시면 안 될까요?
네? 뭐?
어,
<laughs> 유나.
두 개 10,000원입니다.
두 개 많아?
아, 네.
네, 하나 주세요.
네, 감사합니다.
뭐?
그냥 help.
산다고?
<laughs>
어?
맛있다길래, 애들이,
뭐 다 까주는 거예요?
아, 네, 다 까서 드려요.
얼마예요?
두 개에 10,000원입니다, 형님.
이거 있어.
그러면은 제가 먼저 갖다 드릴게요.
응.
네, 먼저 가져오세요.
เขาบอกว่าเป็นนักเรียนนะคะ มาขายอะไรอย่างเงี้ย ช่วยซื้อหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็เลยช่วยซื้อนะ 2 ถุง 10,000 วอน
감사합니다, 형님.
네.
<laughs>
네, 같이 똑같은 거죠, 맛은?
아, 네. 감사합니다.
네.
네.
잘 놓아놔라.
<laughs>
나도
ช่วยหนุ่มน้อยนะคะ กล้ามาขายก็กล้าซื้อเนาะ <laughs> ปูคิงแครบนะคะ โอ้ มีแต่ไข่
만 킬로예요? 몇 마리예요? 네 마리?
อ๋อ 냉동 대.
네.
냉동.
이쪽으로 와, 따뜻한 데로.
갈매기야? 갈매기야?
갈매기. 오.
갈매기야?
그거 새우 뭐지? 과자 없네.
새우깡.
새우깡 안 샀어.
ไปแล้ว
엄마 보이죠?
อ๋อ 갈매기 안녕하지.
쓰레기를 줘야 돼.
ตลาดคนเยอะวุ่นวายมากนะคะ <laughs> แทบจะไม่มีที่เดินเลย 오빠 뭐지? 뭐 그거 사잖아. กุ้งดองนะคะ ที่โอ้ยปลาร้าเกาหลีนะคะ
어우, 사람
ปลาร้า 안 돼, 여기.
이쪽으로.
한국ปลาร้า안 돼.
어?
한국ปลาร้า 젓갈.
어. 맞아.
얘는 한국ปลาร้าปลาหมึกดองนะคะปลาหมึกคลุกพริกอะไรอย่างเงี้ยไข่ปลาดองเออ
먹어봐.
맞아?
나는 다 맛있지 뭐. 한번 먹어봐. 애교 있어, 유나 있어. 어?
맞나요?
10,000원어치만 저거.
다른 거.
다른 건, 이거 뭐예요? 창난죠.
서준러. 그래?
굴은 어디?
서준? 유나.
굴은 바로 먹어야 되죠.
서준 데려가 봐.
에? 많이 담으면 많이 줘야죠.
<laughs>
태국, 태국.
네, 좋아요. 맛있는 많아요. <laughs>
여기. 네. 일단은 넣어놓고.
สองพี่น้องชอบดูนก <laughs> พัสซ่อนก
한번 또 돌아보자.
ได้ของแถมด้วยนะ
가자, 유나. 큰 걸로 줘요.
<laughs>
크나 작으나 살만 많으면 내 삼촌 꽃게는 크다고 좋은 거 아니에요.
별로 안 좋나?
ได้เวลาไปแล้ว นี่นะคะ ขนมนี้คืออร่อยมาก ใครเห็นต้องซื้อนะคะ ชื่อกุกฮวาปัง มาแล้ว กุกฮวาปังนะคะ มันแบบเหมือนขนมครกอ่ะ ไส้ถั่วแดง นิ่มๆ กินร้อนๆ อร่อย พอบางก่อน ร้อน ของจุนก็กิน เด็กๆชอบนะคะ อร่อยครับ นิ่ม อร่อย แป้งมันจะเหมือนกับไอ้นี่เลย ขนมครกเลย มันจะแบบมีความนิ่มแบบนั้นเลย ไม่เหมือนขนมปังแบบร่วนๆนะคะ อันนี้มันจะแบบนิ่มๆ ไปหาสูตรทำก่อนเด้อ หาสูตรแป้งก่อนอร่อยมาก
빵인데 근데 빵이 과자야?
อีชั้นนันเยอะเด้อแก
응. 2,000원 8.
8ชิ้น 2,000 วอนนะ 8ชิ้น 50 กว่าบาทนะคะ ถูกมาก อร่อยบอกไม่ถูก ตะวันกำลังตกดินนะคะทุกคน ริมทะเลสวยมาก
여기 아니고 저기지.
มาสวนองุ่นนะทุกคน แต่ว่ามาช้าเกินไปนะคะ ตะวันจะตกดินแล้วอะ ไม่รู้จะได้เห็นไหม เนี่ยเขาเก็บหมดแล้วนะ เพราะว่ามันหนาวนะทุกคน ชั่วซอ
그 차 타, 차.
นี่
여기 차 있어.
อันนี้นะคะ เป็นแบบว่าองุ่นที่แพงอะเนาะ มอสเกตนะคะ ไอองุ่นไซมัสนะคะ แต่ว่าคนเกาหลีจะเรียกมอสเกตนะคะ มอสเกต โอ้ยหนาวมาก
그러니까요.
เขาเก็บหมดแล้ว <laughs> อากาศหนาว 이쁘다 <laughs> เอ๊ะทุกคนหนาวมาก ไม่ได้เก็บแล้วนะ เดี๋ยวรอไอ้ปีหน้ามาใหม่นะคะ <laughs> แค่มาเห็นก็ดีใจแล้ว หนาวมาก ไม่ไหวมือสั่น
봐봐. 이거 봐, 이거.
바다에 가니?
ที่ไทยนะแพงมาก 태국은 엄청 비싸 여기.
어?
태국도 비싸. 그거 청버터 아니야?
아니요, 이것도 똑같은 거죠?
<laughs> ไม่ได้
여기 다
อันนี้애기 있을 때เหมือน
샤인머스켓이에요? 여기 다 샤인머스켓.
อันนี้เหมือนไอ้นี่องุ่นไอ้นี่มากเลย องุ่นธรรมดาเนี่ยค่ะเนี่ย
나 가도 돼?
오히려 오면 딱 좋겠네.
โอ้ตะวันตกดินสวยมาก เขามาดูตะวันกันนะคะ นี่ยืนเรียงกันเต็ม หนาวจนมือสั่น มาช้าไปทุกคน <laughs> มาตอนเช้า มันไม่มีให้เราเก็บแล้วนะ คือว่าเขาเก็บขายเรียบร้อยแล้ว
이거?
응. 애기 체험하라고 그냥 굵은 거 저기 빼놨는데.
ค่ะ ซื้อกันหน่อยก็นะ
에, 어떤 거?
저기 밭에.
หนาวจน
예.
키로 500, 2kg가 정리 아닌데? 우리 아들 때문에 하나 더 넣었다.
아이, 감사합니다.
감사합니다.
네, 네, 네.
저도 맛있어요? 저도 처음.
한 사람 한 송이 더 넣고 거슬리지 말자.
에, 근데 여기까지 멀리, 우리 구리에서 남양주에서 왔는데까지.
응. 응, 그래요.
<laughs>
이거 하나 더 넣었다.
<laughs>
감사합니다.
응.
แถมด้วย
자, 애기 자, 빨리 가라. 응.
또 먹어.
너도 또 지요? 야, 할머니 망하겠다.
얘가
<laughs>
어머머, 두 손이야?
여기 전화번호 하나 주세요.
박스에, 옆에.
여기도 있고.
야, 공부 얘 잘 살갔다.
어. <laughs> 야, 너 뭐야, 이거.
얘 잘 가.
หนาวมาก ดูมือจะแดงหมดแล้ว ปีหน้ามาใหม่นะคะ <laughs> มาค่ำเลย เพราะว่าบ้านไกลนะคะ ขับรถมา แล้วก็ช่วงนี้หน้าหนาวเนาะ มันก็เลยแบบค่ำเร็วนะคะ ตอนนี้ 5 โมงเย็นแต่ว่ามืดแล้ว
칼국수 한번 먹고 갈까? 칼국수?
อืมข้าวจะ먹어. 칼국수 먹어. 야, 맛있어요.
가방
กล่องละ 25,000 นะทุกคน แล้วก็แถมด้วยนะคะ ตอนนี้คือแบบว่ายังไงอ่ะ เขาเก็บหมดแล้วมันก็เลยราคาถูกนะคะ
샤인머스켓 엄청 맛있어.
ไซมัสนะคะ พอบ้านบนนะคะ <laughs> 진짜 추워.
어우, 씨.
근데 여기 맛있어. 향이 진해.
좋아.
ชอบกินผลไม้ อันนี้ดี เพราะว่ามันไม่มีเม็ดนะคะ มันอร่อย มันหวาน กินได้
인기가 많은 거. TV에
แวะกินข้าวนะคะ นี่ร้านนี้คือแบบมีดารานักร้องอะไรอย่างเงี้ยมากินด้วยนะคะ ไม่รู้ว่าวงอะไรเขาไม่เขียนเลย ยินาอยากกินนะคะ
어.
สะจุนนะ สะจุน
카카 이 카카.
응?
ของพ่อบ้าน
별로 안 매운데? 누나 서진이 좀 주자. 그래, 놀아주려고. 조금만 주자. 서진이 만두, 만두도 먹어.
나는 서준이한테 칼국수를 더 주니까 서준이는 나한테 만두를 많이
อ่ะ สะจุน 먹어. 어때? ดูพี่ยุนนะ 대박 매워.
음.
맛있어?
어?
맛있어? 강준 하나 줘야지. 강준. อ่ะ
안 집어져?
อร่อยนะเผ็ด เผ็ดมากเลยนะคะสะใจ
꼭꼭 떠서 먹어야 돼. 앞에 놓고,
เผ็ดกลมกล่อมนะคะ
어, 그렇게 먹어.
ร้อนมาก
누나 더 좋아?
เพราะบ้านกินไว
갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나. 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네 너 때문에. I'm going, going, going crazy. I'm going, going, going crazy.